พวกเราสุดยอด
นึกว่าแบบ ITZY เต้นเองแต่ต้องบอกต้องมองไงหรือว่ามองอย่างงี้
นัว เนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania เย้ วันนี้นะคะได้จะพาทุกคนนะคะไปดูเบื้องหลัง Dance Cover นะคะเพลง Not Shy ของ ITZY
말해봐 다 어서 다 cause I'm not shy. Not shy, not me.
ได้ไปถ่ายกับช่องของโซยูนะคะแล้วก็พี่นัตตี้นะคะมีพี่แนทพี่พัชชี่นะคะแล้วก็ซาวติดด้วยนะคะวันนี้นะคะเนี่ยมีโอกาสนะคะได้ cover เพลง ITZY ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเนี่ยได้ cover เป็นเลียด้วยนะคะเลียก็เป็นน้องที่เนี่ยชอบอยู่แล้วนะคะที่เป็นเมลีอาอยู่แล้วนะคะวันนี้จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยนะคะ
말해봐 다 어서 다 cause I'm not shy. Not shy, not me.
วันนี้เราซ้อมวันที่สองแต่เราจะถ่ายฮุกแล้วนะสุดยอดปะ เอมินัตตี้ค่ะก็ถ่ายวันนี้วันแรกเพราะว่าเมื่อวานลืมหยิบกล้องมาวันนี้วันที่สองแต่ไม่ได้ถ่ายเมื่อวานพี่วาชีค่ะแล้วก็พี่แนท สวัสดีค่ะ นี่คือซาวติด Let's kill this love ตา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  เดี๋ยวเราจะถ่ายฮุกนะคะตื่นเต้นมากซ้อมแค่วันที่สองเท่านั้นนี่
ถามว่าได้หรือยัง
ได้ยังตู่
ศูนย์
วันนี้เราอยู่สตู Dream Catcher นะคะทุกคนซ้อมก่อนนะคะบอกเลยว่าใช้สมองเยอะมากเพลงนี้
내게 말해줘 Tell me your 아직 너와 나만의
ทุกคนวันนี้นะคะจะเป็นวันซ้อมเต้นวันสุดท้ายนะคะทุกคนก่อนที่พรุ่งนี้นะคะจะไปถ่าย เอ็ม วี เป็น Dance Cover นะคะตื่นเต้นมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะซ้อมหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มแล้วก็พรุ่งนี้นะคะถ่ายประมาณหกโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะทุกคนอาจจะเสร็จเที่ยงๆบ่ายๆอะไรอย่างนี้เป็นงานที่แบบรวดเร็วว่องไวมากค่ะทุกคนเพราะว่าซ้อมแค่สามครั้งแล้วก็เช้าถัดไปก็คือถ่ายเลยนะคะเพราะว่าทางทีมของแบบพี่นัตตี้พี่เน็ตอะไรเงี้ยเขาคุยกันว่าเขาอยากแบบรีบเต้นแล้วก็รีบถ่ายเลยนะคะจะได้ไม่ลืมท่าอะไรอย่างนี้วันนี้นะคะก่อนที่จะไปซ้อมนะคะเนี่ยก็จะมาทำกางเกงนะคะจะทำเป็น ดี ไอ วาย นะคะกางเกงที่ลีอาใส่นะคะในชุดของชุดคอนเซปต์เนาะกางเกงตัวนี้มันดูหายากมากแล้วเนี่ยว่าจะไปตัดนะคะกับป้าแดงเหมือนเดิมแล้วแบบเนี่ยไปเห็น TikTok นะคะคลิปหนึ่งนะคะคือคลิปนี้ให้เนี่ยเห็นเขาอะ ดี ไอ วาย กางเกงของลีอาพอดีนะคะก็เลยเออ ดี ไอ วาย บ้างดีกว่านะคะซึ่งดีมากๆเลยค่ะทำให้เราประหยัดงบนะคะทุกคนเพราะว่าการตัดชุดนั้นทุกคนรู้แฟนคลับรู้การตัดชุด cover dance ใช้เงินเยอะมากค่ะทุกคนเนี่ยก็เลยจะมาตัดกางเกงนะคะทำเป็น ดี ไอ วาย เนาะค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้จะขึ้นไปซ้อมเต้นบนฟิตเนสนะคะเพราะว่าฟิตเนสคอนโดเนี่ยมีกระจกจะบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยหิวข้าวมากเดี๋ยวว่าจะให้นะน้องชายทำกับข้าวให้นะคะเดี๋ยวหันไปดูน้องชายเหมือนกำลังแบบทำโปรเจกต์อยู่เดี๋ยวรอดูทำโปรเจกต์ทำงานเสร็จนี่บอกว่าจะทำผัดมาม่าไส้อั่วให้กิน โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไป ดี ไอ วาย ก่อนนะคะเดี๋ยวเอามาอวดนะว่าพอได้ไหม จะบอกว่าทำกางเกงเสร็จแล้วโอ้ โคตรภูมิใจ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยใส่จะเป็นยังไงนะคะ เข็มกัดคือใหญ่มาก เพราะว่าเนี่ยเอาที่แบบมีที่ห้องมาใช้ไม่อยากซื้อใหม่ไง ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ตอนเต้นนะคะ จะโดนเข็มกัดแทงตายไหมนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมารอดูเนี่ยใส่พรุ่งนี้กันนะคะ ทุกคน ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมอวดเนี่ยเพิ่งต่อผมมา สวยไหมสำหรับโปรเจกต์เนี้ยเนี่ยต่อผมยาวไว้เลยเพราะว่าน้องลีอาเขาผมยาวน่ารักสดใสมุงมิงก็เลยต่อผมยาวนะคะสำหรับเต้นโปรเจกต์นี้โดยเฉพาะคือเพิ่งต่อมาเช้าเลยพอต่อเสร็จปุ๊บก็ลงมางีบต่อที่ห้องนะคะทุกคนแล้วก็เพิ่งตื่นนะคะแล้วก็มาอัดวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วเดี๋ยวขึ้นไปซ้อมเต้นบนฟิตเนสกันน้องเอากับข้าวเสร็จแล้วด้วยเอามาโชว์ซีนิวนั่นก็คือผัดมาม่าไส้อั่วชาวเหนือค่ะทุกคนกินโชยดีกว่า happy อยากได้กินข้าวมีกำลังใจในการซ้อมนะคะเดี๋ยวกินเสร็จก็ไปซ้อมกัน เนื่องจากไปฟิตเนสแล้วคนเยอะเกินไปนะคะทุกคนนิวเขินเราก็เลยจะมาซ้อมเต้นที่ ดาดฟ้า ซ้อมวันที่สุดท้ายหันไปหาทุกคนดีกว่าอยากมีเพื่อน
Nuania
ดาดาดา เฮ้ยมีรองเท้ามาตู่ไปซื้อให้ทุกคน
เออใส
ดีใจมากนึกว่าจะไม่มีใส่แล้วเอามือให้ตู่ดู
เด็กหญิงตู่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีแรงเพราะว่าแบบเนียเพิ่งหลับมาแล้วก็
ไม่ผมมันหนักหรือเปล่า
เออเออเออจริง
ปกติเนียมาคือเนียเป๊ะตลอดแต่ว่าทำกันบ้านแกให้ค่าคอมด้วยนะ
เป๊ะสุด ซ้อม อุ๊ย
ตอนนี้อยู่ที่วิวแคชเชอร์วิดีโอ
แก
ที่ชมมาเราขายกลับนะคะวันนี้ดูแบบมึนๆนิดนึงแม่หนูเพิ่งตื่นด้วยแหละเมื่อกี้หนูแอบหลับมาไงแอบหลับมาสองชั่วโมงแล้วไอ้ตู่ตู่โทรมาปลุกทุกคน
โทรมาแล้วแบบ
เป็นคนแบบชอบเก็บชั่วโมงงีบถ้ามันมีเวลาก็จะนอน
เก็บคะแนนยังไง
ใช่เขาเรียกว่าเหมือนเก็บชั่วโมงหลับเดี๋ยวไม่มีเวลาหลับโอเคเดี๋ยวซ้อมกันค่ะทุกคนเดี๋ยวมันจะดึกมันดึกแล้วเราถ่ายตีห้านะทุกคนรู้เปล่าเราซ้อมตีสาม
ขาเช้า
บ้าบอความจริงก็คือตอนนี้ห้าทุ่ม
ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วพรุ่งนี้เรานะเจอกันเจ็ดโมงเช้าเที่ยงคืน
ใช่ค่ะเราซ้อมกันสามสามเจอกันสามครั้งสามวันโดยประมาณวันละสองชั่วโมงแล้วเราก็
สามวัน ทำไม
Professional ปะล่ะ
พยายามเอากล้องพี่เจ๊ก็อย่างเงี้ย
เนี่ยพี่พี่พยายามหมุนอยู่ตู่พยายามพยายามหมุนอยู่แต่ว่าเข้าใจฉันแขนสั้น
พยายามอยู่อย่างเงี้ย
ขยับเข้ามาตู่ให้ซีนะให้
ให้สี่เอาไปผมแม่เลิกเออ
อ่ะไหนพูดสิว่าเราเราซ้อมกี่ครั้งกี่ชั่วโมงคะอธิบาย
เออเออเออ
ซ้อมมาประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้า
ใช่
ไม่ใช่ละเราซ้อมทั้งหมดสามครั้งครั้งละสองชั่วโมง
สามครั้งก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็โทษพี่นัตตี้นะคะ
มันไม่มีคิวแล้ว
ทีมเนี้ย professional อยู่เวนเนียไม่ใช่เหรอแบบ
ไม่นี่คือเป๊ะสุดแล้วเอาจริงใช่
เออเนี่ยทำการบ้านเยอะ
ทำกันบ้านหนักมาก
ไม่เพราะว่ากลัวแบบเป็นตัวถ่วง
ตีสี่ต่อท่าคืออะไรงง
ไม่จริง
อ๋อ ใช่เนี่ยชอบซ้อมเต้นตอนตีสี่หกโมงเช้า
ทุกคนกลับไปสลบหมดเลยนี่บอกว่าหนูขึ้นมาแกะท่าตอนตีตีสี่หนูน้องคึกอะไรเนี่ย
ค่ะเดี๋ยววันนี้ซ้อมก่อนนะคะอยากจะบอกว่าตอนถึงตอนนี้ยังไม่เคยเต้นแบบจังหวะธรรมดาแบบเต็มเลยค่ะเพราะตอนนี้ทุกวันนี้ซ้อมแบบ
เดี๋ยวรอดู
ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่เราซ้อมกันเถอะค่ะเดี๋ยวมันจะดึกเนาะ
น้อง Nuania คะ
ตุยไปแล้วแม่
น้อง Nuania เกิดอะไรขึ้นกับน้อง Nuania คะ
คนมีใครรู้บ้างว่า ITZY เต้นโคตรยากเลย
เหนื่อยไหมคะ
เพลงอะไร ชิวนี่เป็นการเต้นแบบจังหวะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครั้งแรกของพวกเรา
เหนื่อยมาก นอนตาย
หนูนะไม่มีใครเคยช่วยหนูถ่ายเลยหนูต้องถ่ายด้วยตัวเองแฟนก็ไม่มี
มันเหมือนไอเนี่ย
นี่ไง
ไม่มีแฟน เหนื่อยไม่มีแรงไม่มีแรงแม้แต่จะถือกล้องทุกคน
A few moments later.
ฟิตนะฮะ คนเขาเหนื่อยกันหมดแล้วนะฮะ ดีดไม่เลิกนะฮะ แล้วพรุ่งนี้ยังไงหมดแรง พรุ่งนี้คือตุยจ้ะ ไม่ได้ล้อเลยนะเนี่ยท่าเนี้ยพวกเราสบายมาก
จริงเหรอ
ใช่ในระหว่างที่เนียร้องแบบเป็นช่วงที่ได้หายใจที่สุด
คนคิดว่าการแบบลงไปนอนเต้นมันสบายจริงๆอ่ะคนนอนลำบากคนต้อง
เพราะว่าต้องลุกเร็วมาก
นอนแล้วก็ลุกแล้วก็ลุก
ใช่ หนูดีดมาจากไหนลูก ไหนร้องท่อนลีอาให้ฟังหน่อย
ลอง
อูรีเนินเฮ
เหนื่อย
เหนื่อย
ลองแล้วยิ่งเหนื่อยเลยพี่นัท
아무런 말도 못하고 같대 정말 평소와는 달라. 얼마나 더 지나가면 나아질까. Talking about you all night. 하루 종일 너야. 내 눈앞에 왜 자꾸만 나타나.
ทุกคนซ้อมเสร็จแล้วนะ
เย้
ตอนนี้เวลาประมาณดูเสียงเย่งแต่ละคนคือเหนื่อยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะมาเจอกันนะคะกับวันถ่ายนะคะทุกคน ถ่าย dance cover เอ็ม วี นะคะ พรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงโอเค ไปละ
ไม่นะตีห้า
ใช่หรอ
เฮ้ยมันจะ
อย่าแกล้งนะหนูมาจริงนะ พรุ่งนี้เจ็ดโมงค่ะสู้ๆ ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงแล้วนะคะทุกคนยายใกล้ถึงแล้วนะคะ จะถ่ายกันตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสิบโมงนะคะทุกคน บอกเลยว่าเป็นงานแบบถ่าย cover dance เอ็ม วี ที่ค่อนข้างไวนะคะ ก็เป็น dance performance นะคะ ที่ทุกคนก็แบบค่อนข้างจะ professional นะคะ เนี่ยก็ซ้อมมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็พร้อมมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ ก็ไปดูกันนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะตั้งใจเต้นเต็มที่นะคะ ทุกคน ไปลุยกัน มาถึงแล้วค่ะเซตแรกพี่เนยยังคงทำผมอยู่ค่ะ เป็นแชยองใช่ไหม
Yes sir
นี่แชยองของเราพี่วาชีค่ะ
ต้องทำผมอีก
สวัสดีค่ะ
โคเป็นเยจ
เยจีแต่ตอนนี้กินก่อนนะ
ี หิว
นี่เรามีผงซื้อเหมือนกันนะเนี่ย
เออใช่ นี่แก๊งวมสี
เออเราต้องแก้
ร้านเดียวกันไหม
อืม คนนี้ห้วยขวางอ่ะพี่วาชีซื้อไหน
ซื้อให้ติน่า
ไปซื้อห้วยขวางอ่ะแล้วสี่สิบบาท
เฮ้ยจริงเหรอถูกมาก
ถูกกว่า
ถูกมากของฉันก็คือคือแบบสองร้อยอ่ะแต่
อะไรอะไร แพงมาก
เศร้าอ่ะ
เนียวินว่ะ
เออเดี๋ยวนี้ไม่มีอวดรวยนะอวดของถูกอะ
ใช่ เดี๋ยวนี้เขาไม่มีอวดรวยกันแล้ว มีแต่อวดว่าใครซื้อมาถูกกว่ากัน จะบอกว่าทุกคนเหมือนไม่ได้นอนเลยนะคะทุกคน
เนียนอนไปกี่ชั่วโมง
เนี่ยไม่ได้นอน น้องชายเนี่ยกรน เอาอีกชั่วโมงค่ะพี่เนท
หนึ่งถ้วนค่ะ
ตอนกี่โมงคะพี่ปาชี่
สองชั่วโมง
สอง
เฮ้ยจริงๆแล้วตอนนี้เรามีกันสี่คนนะทุกคนดู นี่คือเน็ตเดอะสตาร์ไปเราสองคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชายจะเป็นยังไงนะคะ ตู่มาแล้ว ตู่นอนเยอะสุดแน่นอน
สามชั่วโมง
เยอะสุดขอเป็นใครคะ
안녕하 세 요.
ราโยจี
저는 로예진입니다.
อ่า พี่นัตตี้ค่ะแล้วนี่คบเป็นใครคะ
ยูนาค่ะ แล้วเป็นยูไนค่ะ
พี่นัตตี้ได้นอนไหมคะ
ครึ่งชั่วโมงแม่ก็คือโอเคอยู่นะ
ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนี่ไม่ได้นอน
จริงปะเนี่ย
คือเนี่ยพยายามจะนอนแต่ว่าน้องชายเนี่ยแบบกรนดัง
พี่รู้สึกเหมือนไม่ได้นอนเลยอะเหมือนรู้สึกตัวตลอดเวลาเหมือนตื่นมาแล้วรู้สึกแบบนี่กูกระพริบตาไป
ไม่เป็นไรนะคะเราจะสู้แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปนอนต่อเนาะ
แล้วก็เป็นฉันนอนไม่ได้ฉันจะตัดลงเย็น ฉันก็นอน
โอ้
งานไฟไหม้ไม่ไหว
โอ้พี่นานี่จะรอตัดเลย
ถ้าฉันเงียบไปก็คือหลับหน้าคอม
เพราะฉะนั้นดูกันเยอะๆนะคะแต่ตอนนี้ เย็บเย็บกางเกงก่อนนะเย็บสดนี่คือ
จะมาตัดแปะนี่คือชุดนอน
กางเกง
ชุดนอนใช่ไหม จะมาทำกางเกงโดยพี่นัตตี้
พี่นัตตี้ ดี ไอ วาย โดยพี่นัตตี้อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ดี ไอ วาย แต่ของเนี้ยก็นี่นะคะถุงมือก็มาจากถุงเท้าเช่นกัน ตอนนี้นะคะเราจะเริ่มจาก lip sync ก่อนต้อง lip sync หน้าสวยค่ะพี่ปาชี่คนแรกเนียจะเป็นคนที่สอง สู้ๆครับ เสร็จแล้วกางเกงเชย
เย้ บายเจนัตตี้
เหมือน เหมือนไปดูข้างหลังข้างหลังไม่มีของมีแต่ข้างหน้า
기분이 up and down 매번 파도를 타 점점 더 내 심장은 faster and faster.
เราจะถ่ายซีนแรกนะคะถึงแค่นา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 
พูดพูดไม่ได้เหรอ
เฮนากันมี แบ่งเยอะเนี่ยชอบ
เฮ้ยก็เลยเดินต่อหน้ากล้อง
คุยได้คุยได้เดี๋ยวคุยหน่อยดิคุยหน่อย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลแดดแรงมากค่ะแดด
ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแดดปรากฏว่าแดดแรงมากสู้ๆ
Be in love 우리 알고 있잖니 Heart to heart 너도 느끼지
ตอนนี้เราถ่ายครึ่งตัวเสร็จแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะผมรุ่นหนึ่งเป็นยังไงบ้างวันนี้เช็คฟู้ดพี่เนี่ยเช็คฟู้ดเดี๋ยวจะเต้นเต็มตัวต่อนะคะ
ใช่
จะบอกว่ารองเท้ามันเป็นแบบมันไม่ได้ใส่ถุงเท้าไงตัวน้องที่เนี่ยครบก็ไม่ใส่ถุงเท้าเลยไม่ใส่
เนี่ย แล้วดูนิ้วเท้าเนี่ย
ครับ
นิ้วเท้าแน่นมาก
เงี้ยรองเท้าครับพี่นัตตี้บอกว่าตอนที่ไม่มีใครรู้เราเจ็บเท้า
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ขำ เต็มที่อะเต็มที่พี่นัทเหนื่อยไหมคะผู้กำกับด้วยเต้นด้วยเป็นผู้กำกับด้วย
ไม่เหนื่อยค่ะ รอดูปัง
แล้วก็ตัดด้วยก็ทำชุดให้ทุกคนด้วยเมื่อกี้พี่นัทแก้ตรงนี้ให้เนี่ยทุกคนมันหลุด
พี่นัทก็ตัดชุดให้เราด้วย
คนเต็มที่มาก
ใช่นี่
ตอนแรกของเราเป็นชุดยาวพี่นัทก็ไปตัดแล้วก็มาทำห้อยๆ
ฟูให้อีก
อย่าไปดูใกล้สิทุกคนมันเป็นระยะสวยร้อยเมตรงานหยาบมากๆค่ะทุกคนขอบอกกางเกงฉันด้วย
ไป
นี่ งานเจ แต่ละคน
ทุกคน
เปิดตาสภาพ
อ้วนอ้วน
말해봐 다 어서 다 cause I'm not shy. Not shy, not me. 난 다
เปลี่ยนชุดแล้วเป็นชุดขาวดูมาด้วยกันมากยิ่งขึ้น
ใช่
เออ ดูมาได้
นะคะนี่ชุดพี่นัตตี้ลีอาชุดเนี้ยก็แบบมาแบบพยายาม
เลือกเลือก
keep character ลีอาเพราะว่าลีอาชอบมัด
ตัวเล็กจังเลย
ผมแบบนี้ใส่เสื้อแบบลูกคุณหนูนิดนึงเนี่ยก็เลยแบบเป็นแบบประมาณนี้นะคะก็เราเหลือเต้นครึ่งหลังนะคะทุกคนเราจะทำให้เต็มที่
ใช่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 คือข้างหน้าไม่เป็น
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์วิกกระเด็นนะคะทุกคนมีคนวิกกระเด็น แล้วแบบกระเด็นมาข้างๆนี่เลยแบบเกิดอะไรขึ้น
ก้อนอะไรดำๆร่วงลงไปหันไปเอาผมชื่อ
เดี๋ยวเราจะขโมยขโมยวิดีโอจากพี่นัทนะคะเอาให้ทุกคนดู โอ้ ตลกมากซิทคอมมากวงแตกจริง
โป๊ะโป๊ะแตกเลยอ่ะ
แต่งทุกคนหยุดเต้น
ต้องกลับเข้ามาแบบทำผมไหมพี่นัท เสร็จแล้วครับทุกคน พวกเราสุดยอด
สุดยอด
ไหนใครผิดบ่อยสุดยกมือขึ้น
ฉันเอง
พอเสร็จแล้วทุกคนแบบ energy เยอะมากอะไรนะเต้นดีมากใช่ไหมใคร
เต้นดีมากคือมองผ่านๆอะ มองผ่านๆอะนะ
แค่มองผ่านพอนะ
นึกว่าแบบITZYเต้นเอง แต่ต้องมองต้องมองไงรู้วะมองอย่างงี้
มองอย่างนี้
แต่พอมองตรงปุ๊บคือโหอะไรวะ
โอ้พอมองตัวปุ๊บ
คือโหอะไรวะ พอกดพอสปุ๊บเออ
ก็เสร็จแล้วนะคะวันนี้ดูคลิปกันเยอะๆนะคะทุกคนในช่องของ YouTube So You
ฝากช่องสาวติดด้วยนะคะสอนแต่งหน้าค่ะเฮ้ย
ไม่ต้องฝากเรามั้งเนี่ย ช่องดังขนาดนี้
เฮ้ยเนี่ยก็เก็บเปอร์เซ็นต์สิ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย เก็บเหมือนภาษีมูลค่าเพิ่มเลยอ่ะสัมภาษณ์รู้สึกไงบ้าง
ถ้าอย่างเงี้ยแหละยืนเต็มตัวทำไม
รู้สึกไงบ้างมาเต้น
รู้สึกสนุกชวนหนูบ่อยๆ
โอเค
เพราะหนูอยากเต้นได้ทุกเพลง
น้องเก่งมาก น้องแบบขยันมาก สปิริตสุดมากขอบคุณมากที่มาร่วมกับพวก
ใช่
เย
เรา ดูคลิป้เยอะๆนะคะ เนีย Nuania ตั้งใจมากๆเลย
ดูกันเยอะๆดูกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้นะคะเนี่ยก็ถ่าย เอ็ม วี Dance Cover นะคะ เพลง Not Shy ของ ITZY เสร็จแล้วนะคะทุกคน วันนี้สนุกมากๆเลยนะคะ ครั้งแรกเลยนะที่ได้มาเต้นกับทีมอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติก็อยู่กับเคเกอร์แล้วก็กับช่องตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้มาร่วมจอยกับพี่ๆอะไรเงี้ย ได้มาเจอแบบพี่ๆกลุ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกแบบ enjoy แล้วก็รู้สึกแบบสนุกสนานกับพี่ๆมาก แล้วก็พี่ๆใจดีมากๆทุกคน สนุกกับการทำงานครั้งนี้มากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนไปดูที่เนี่ยเต้นกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มีอะไรติชมได้เสมอนะคะ ทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้เนียเชียร์เนียด้วยนะคะทุกคน เนียอยากมีโอกาสแบบไปเต้นบ่อยๆ เพราะว่าเนียชอบเต้น แล้วก็รู้สึกการที่เนียได้เต้นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งทำให้เนียได้ฝึกร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อยากเต้นเยอะๆเลยมีโอกาสก็จะมาทำเบื้องหลังอีกนะคะ ทุกคนไปละ
Not shy, not me. 난 다 원해. Not shy, not shy.